ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของผมร่วงนะคะ ผมบางบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเครียด เพราะว่าหมิงเนี่ยมีตัวช่วยมาแนะนำนะคะ แต่จะบอกก่อนเลยค่ะ ปัญหาที่หมิงเจอเนี่ยนะคะ นั่นก็คือหมิงเนี่ยผมหลุดร่วง ซึ่งหมิงเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เป็นเหมือนหมิงนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหมิงก็เป็นปัญหาเกิดจากการที่ไดร์ผมทุกวัน ม้วนผมทำสีผมนะคะ ยิ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นปัญหาอย่างเงี้ยหนักมากๆ คือตอนนั้นเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นว่าหมิงรูดผมเนี่ยคุณผู้ชมหลุดออกมาแบบเป็นกำมือตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะ เลยว่า LYO Hair Tonic ขวดเนี่ยช่วยหมิงมากๆ เพราะว่า LYO Hair Tonic เนี่ยนะคะเขาจะไปช่วยลดผมขาดหลุดร่วงด้วยนะคะ แล้วอยากจะบอกวิธีใช้ง่ายมาก คือฉีดแบบเนี้ยพี่หนุ่มมาบอกหมิงว่าหมิงคิดได้ตอนไหนก็ฉีดตอนนั้น สถาบัน Spin Control เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม และทำให้ผมหนายิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วสำหรับตัวหมิงเองเนี่ยใช้ตอนแรกคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหมิงก็ลองรูดผมแบบนี้แหละไม่คิดอะไรเฮ้ยผมมันไม่ติดมือมา อยากจะแนะนำถ้าใครใช้นะคะ Lyo Hair Tonic หมิงอยากให้ใช้ควบคู่กับแชมพูแล้วก็ครีมนวดไปด้วย ตอนแรกหมิงก็เถียงพี่หนุ่มค่ะว่าแล้วหมิงจะใช้ทำไมหมิงมีแชมพูของหมิงอยู่แล้ว พี่หนุ่มก็บอกว่าแล้วหมิงจะรู้ได้ยังไงว่าแชมพูที่หมิงใช้เนี่ยเขามีพาราเบนไหมมี SLS ไหมมีซิลิโคนไหมที่มันจะไปอุดตันหนังศีรษะของเรา ซึ่งวันนี้พี่หนุ่มขาหมิงมาเยือนพี่ขนาดนี้แล้วหมิงไปแจกที่อื่นก็ว่าพิเศษแล้ว วันนี้มาที่นี่ขอพิเศษหนักกว่าเดิมนะพี่หมิงให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ Hair Tonic Lyo แบบนี้ 2 ขวดนะคะ แล้วก็แชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะ ทั้งหมดในมือหมิงเนี่ยราคา 5,360 บาท คุณผู้ชมไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นนะคะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม